โดนยัดไปเลยเติมเลย
เฮ้ยเฮ้ยวงมาช่วยวงนี้หน่อย
ม็อบดำม็อบดำ
โดน2-1โดน2-1
ใส่กลางฟ้าใส่กลางฟ้าใส่กลางฟ้า ใส่กลางฟ้ายาวมากใส่กลางฟ้ายาวมาก
ได้แดง
2-1โดน2-1
มาแล้วมาแล้วมากี่พี่มาแล้วน้อง
แล้ว96ยาวแล้ว96
ได้เทาได้เทายาวน้อง
โดนยาวโดนชมพูโดนชมพูยาวโอ้โหโดนล็อกยาวเลย
ตาย
เฮ้ยโดนโอ้โห
แล้วดำ
ได้แดงต่อ
เราดำยาวมากเราตายแล้ว
แดงตาย
โอ้มากี่ไอ้เหี้ยพี่ต่อย
โอ้โห
พี่ต่อยเท้าโดนขาวอ่ะ
ไปเลยไปรับหน่อยไปรับหน่อย
กูตายเหี้ยมัน
รับรับรับด้วย
เฮ้ยมันมาตัวหูมันเยอะจังวะ
สองตัวพี่
แต่ขาพี่แล้ว
ตาย
อย่างนี้
ไปสอง
ตาย
ตาย
พี่โอ้ย
เอา อะไรพี่
พี่ไหวพี่ไหวพี่ไหวร้อยไหวร้อย
เฮ้ย
นี่ไงเดี๋ยวเคาน์เตอร์เลย คุยเลยอ่ะ
เยส
มาเลยพี่
หมัดออกเว้ย
เฮ้ยเยอะจังอ่ะ เฮ้ย เดี๋ยวไม่ใช่แล้ว
พี่จบตัวหนึ่งเลือด96ไง
โดนสองนอกวงโดนสองนอกวง
<laughs>
Yeah,
ผมบั
ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันก็จะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูโดนยามเกียด No time for the คุยโฟกูจะลุยคนในสนามเปียก Still the blue zone two phone นี่ก็ตะเลิดระเบิดที่กูย้อนเดินเป็น VRP สวีทวอน we came for the bottom มาจากดินคอนทอมวิลแต่ว่ากูไม่ได้กินลมแดกทอมไอสัตว์กูไม่ได้กินนมยิงเป็ดเสร็จอยากจะยิงคนปางว่างเดี๋ยวกูให้ส้นตีนนมมีคมมีดาบแต่ว่าใจมึงป๊อต I don't fuck คัชเมียมึงตัดกลับบ้านไปอยู่กับแฟนมึงน้องไม่งานกูแทงหีแฟนมึงร้อง ได้ข่าววอนอยากจะปะทะเคยเห็นแต่ซิกในโทรทัศน์ถ้าต้องการให้กูไปเคลียร์ขอเบอร์กับเมียมึงโทรมา ATK กด ATM ฟัง ASAP ไม่ใช่ Eminem ฟาฮาและ I'm Helicopter bitch I'm Harry Potter smoking Mary Jane Go straight all the way I can't fit ตีมึงเอาจากเกมเป็นเทนเพลงดิเพลงฮิตเมียมึงแฉะหลังจากแต่ฟังเพลงนี้ตัวจริง on the บัลลังก์ underground king อยู่บนบัลลังก์พวกมึงฝันเปียกหรือว่ากลางวันก็จะซ้ำเนี่ยพี่กูออกไปเอางานมาจากสามเหลี่ยมไม่ยอมให้คนในแก๊งกูโดนยามเกียด No time for the คุยโฟกูจะลุยคนในสนามเปียกสุดไม่ถ้าความตายว่ากูไม่กลัว Bitch wanna fuck โซสัตว์อยากจะได้ผัวโคตรแก๊งแต่ว่าแก๊งมึงไม่ได้ชัวร์ควายล้วนมาเล่นแหละมึงไม่ใช่วัว
เก็บ3เก็บ
ควาย
ขอ5ได้ไหม
Yeah, now we running shit, man. Don't fuck with my gang, man. You fuck with my bro, you fuck with me, man. Stop it, man. Yeah.
มึงเล่นเทคกันทำเหี้ยอะไรอีกโง่นี่ไงเหลือตัวเดียวเองไอ้เหี้ย